สวัสดีครับ ที่นี่สนามบินสุวรรณภูมิและอยู่กับผม kanunzsos แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่เมลเบิร์นประเทศออสเตรเลีย โอเคครับ ก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวเรากำลังจะไปประเทศออสเตรเลีย หลังจากที่โควิดโคใจได้หมดไปแล้วก็ประเทศออสเตรเลียได้เปิดครับพอดีผมลาออกจากการเป็นวิศวะ แล้วก็จะไปใช้ชีวิตอยู่ที่นู่นประมาณ1 ปี เดี๋ยว เป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยว
ตั้งใจจะไปทำอะไรครับ ที่ไปเมลเบิร์น
จริงๆว่าจะแบบไปหาเหมือนไปหาประสบการณ์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย เขาเรียกว่าอะไรไปหา passion ว่า1 ปี มีเวลา1 ปี เรามีเวลา1 ปีในการแบบว่าไปทำนู่นทำนี่ที่ออสเตรเลีย ผมไปด้วยวีซ่าตัวที่ชื่อว่า Work and Holiday
ขอตั้งแต่ปีไหนอะ
ขอตั้งแต่ปี 2020 ใช่แล้วก็โควิดมา ตอนนี้ก็ปี
2022
2022 ใช่เพิ่งได้ไป ก็ ประมาณนั้นแหละ
อืม
ตื่นเต้น เดี๋ยวเราจะบินประมาณสัก สามทุ่มครึ่ง
บินจากกรุงเทพไปเมลเบิร์นกี่ชั่วโมง
บินจากกรุงเทพไปเมลเบิร์นอ่ะใช้เวลาอยู่บนเครื่องประมาณ 9 ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปด้วยสายการบินเจ็ตสตาร์
แล้วศึกษาอะไรมาบ้างเกี่ยวกับเมลเบิร์น
ศึกษามาน้อยมาก <laughs> ศึกษามาน้อยมาก
ศึกษาว่ามีเพื่อนอยู่ที่นู่นเดี๋ยวเกาะเพื่อนเอาแล้วกัน
ใช่ เดี๋ยวไปถึงนู่นนะ พอดีเราโชคดีมีเพื่อนคอยต้อนรับก่อน เดี๋ยวเราก็จะไปเจอเพื่อนที่นู่นก่อน
เป็นบุคคลสำคัญไง
เดี๋ยวเอาเป็นว่า ประมาณนี้แล้วกัน แล้วก็คิดว่าต่อจากคลิปเนี่ย น่าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับของประเทศออสเตรเลียเกือบทั้งหมดละ
ก็คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับเปิด
คลิปเปิด
แล้วก็อำลาตากล้อง
<laughs>
เดี๋ยวตากล้องจะช่วยตัดต่ออยู่ที่นี่
โอเค เอา
ก็ใครอยากรู้อะไรที่เมลเบิร์นตอนนี้ก็ลองพิมพ์คอมเมนต์ทิ้งไว้ เดี๋ยวไปสืบมาให้นะ
ใช่ใช่
จะได้มี <laughs> เรื่องทำด้วย
เดี๋ยวไปเจอกันที่ออสเตรเลียเลย
บ๊ายบาย
นะครับแล้วตอนนี้ผมอยู่ที่เมลเบิร์นแล้ว ต่อไปเรากำลังจะเข้าเมืองครับผม ก็ ที่เราเห็นก็คือ เดี๋ยวเราจะเข้าเมืองด้วยรถ skybus ticket ครับ ไปใน city ครับก็ถ้าเดินออกจากสนามบินก็เลี้ยวซ้ายมาเรื่อยๆ ผมลงมาจาก Terminal 2 โอเค ครับ เขาก็จะเป็น ตู้ซื้อตั๋วออนไลน์แบบนี้ จ่ายด้วยเฉพาะบัตรเครดิตเท่านั้น โอเคครับ เมื่อกี้ผมลงจาก skybus เรียบร้อยแล้ว ก็ตอนนี้ผมอยู่ที่สถานี Southern Cross แล้วก็เมื่อกี้มันเป็นตู้ซื้อตั๋วอัตโนมัตินะเขาก็รับแต่บัตรเครดิต ก็จะได้ใบแบบนี้มา นั่งรถประมาณสัก 20 นาที มันเป็นรถ2ชั้น แล้วก็มีที่วางกระเป๋าข้างล่าง แล้วก็ขึ้นไปนั่งข้างบน ราคาอยู่ที่ 20 เหรียญอ๋อ ตอนแรกในเว็บเห็นมันเขียน 27 ดอลแต่ว่าไม่รู้มันลดราคาหรือเปล่าครับ ตอนนี้เรามาอยู่ตรงที่แบบ สถานี Southern Cross ก็ประมาณนี้ อุณหภูมิประมาณเท่าไหร่
ตอนนี้อุณหภูมิอยู่ที่ 15 องศา ซึ่งอุณหภูมิสูงสุดของวันนี้อยู่ที่ 18 องศา <laughs>
<laughs>
แต่ถามว่ามันเขียน 15 องศา แต่ feel like ก็คือ 14 องศา
ครับ อากาศดีๆ
ใช่
ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็คงเข้าที่พัก แล้วก็เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากัน ไปละ bye bye ออสเตรเลีย